โอเค เดี๋ยวอาร์ตขอสรุปอีกรอบนึงครับผมสรุปอีกรอบ คุณพ่อคุณแม่ถามกันกันเข้ามาเยอะว่าที่ฟิลิปเนี่ยต่างจากที่อื่นยังไงครับผมเดี๋ยวอาร์ตจะชี้นะครับผมเมื่อกี้อาร์ตพูดองค์รวมไปแล้วเดี๋ยวอาร์ตจะชี้จุดให้ว่าที่ฟิลิปนะครับผมเด่นกว่า ที่บริษัทอื่นยังไงบ้างข้อแรกเลยครับผม ทุนประกันชีวิตตรงนี้นะครับผมให้ ห้าแสน บาทเลย ทุนประกันชีวิตตรงนี้ให้ ห้าแสน บาทนะครับผมคุณพ่อคุณแม่จ่ายเบี้ยเท่าๆกับที่อื่นครับแต่ที่อื่นได้ สองแสน แต่ที่เราได้ ห้าแสน นะ ห้าแสน ในอีก ยี่สิบ ปีข้างหน้ามันจะเหลือเท่าไหร่ครับมันอาจจะเหลือแค่ สองแสน ก็ได้ถูกต้องไหมฮะแต่ถ้าวันนี้เราส่งไปนะครับ ทุนชีวิต สองแสน ในอนาคตอีก ยี่สิบ ปีข้างหน้ามันจะเหลือเท่าไหร่ครับมันอาจจะเหลือแค่ พันหนึ่ง ถึง สองพัน ก็ได้เพราะฉะนั้นครับจ่ายน้อยนะหรือว่าจ่ายเท่าๆกับที่อื่นแต่ได้ ห้าแสน อันนี้ที่ฟิลิปคุ้มไหมครับ คุ้มมากๆนะครับผมมาจุดเด่นข้อที่สองนะครับผมจุดเด่นข้อที่สองก็เป็นในส่วนของ ชดเชยรายวันตรงนี้ครับผมที่อื่นนะครับผมที่อื่นไม่มีตรงนี้นะฮะแต่ที่ฟิลิปมีชดเชยรายวันให้คุณพ่อคุณแม่ด้วยนะครับผมมาดูในส่วนของอันที่สามก็จะเป็นในนี้ครับ ค่ายา นะฮะอันนี้ข้อสามที่เป็นค่ายาอันนี้เด่นมากครับเด่นมากครับคุณพ่อคุณแม่ครับค่าห้องสมมุติว่าตัวอย่างครับค่าห้อง ห้าพัน นะครับผมที่บริษัทอื่นเนี่ยจะได้ค่ายาประมาณสัก สามหมื่น ถึง สี่หมื่น แต่ที่ฟิลิปครับผมได้ค่ายาถึง สี่หมื่นห้าพัน บาทต่อครั้งต่อโรคย้ำอีกรอบนะครับต่อครั้งต่อโรคนะครับผม เป็นโรคใหม่นับวงเงินใหม่ ใช่ไหมครับอย่าลืมนะครับอันนี้สำคัญมากเพราะว่าประกันแบบแยกจ่ายของฟิลิปเนี่ยขึ้นใหม่นะครับผมเป็นโรคใหม่นับวงเงินใหม่นะครับผมโอเคโอเคนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูสรุปสามข้อนะครับผมข้อที่หนึ่งคือจุดเด่นก็คือทุนประกัน ห้าแสน บาทอันที่สองคือมีชดเชยรายวันอันที่สามคือค่ายาได้เยอะนะครับผมจ่ายเบี้ยเท่าๆกันครับผมแต่ได้คุ้มกว่านะครับผมที่ฟิลิปคุ้มกว่าเยอะเลยโอ้โห